ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราลงพื้นที่ไปติดตามบรรยากาศหลังจากที่มีการล็อกดาวน์การเข้าออกพื้นที่จังหวัดสงขลารวมทั้งล็อกเวลาและล็อกสถานที่บางแห่งนะครับหลังจากที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า หนักมากเลยครับรอบนี้ของจังหวัดสงขลา พบผู้ป่วยสะสมแล้ว สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด คนนะครับและเสียชีวิต สิบเจ็ด คนทำให้ประชาชนและพ่อค้าแม่ค้าครับต้องปรับตัวรับสถานการณ์ในช่วงที่มีการล็อกดาวน์ สามสิบ วันหลังจากนี้นะครับที่เราลงพื้นที่ไปเนี่ยไปที่ บรรยากาศแถวแถว ย่านตลาดเตาอิฐในอำเภอเมืองสงขลานะครับเมื่อคืนนี้เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าต้องเริ่มเก็บของเร็วขึ้นครับและให้เสร็จก่อนเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกานะครับและกลับเข้าบ้านทันทีตามมาตรการล็อกดาวน์จากปกติที่ขายได้จนถึง ยี่สิบสาม นาฬิกานะครับแต่ทุกคนก็เข้าใจและพร้อมรับสถานการณ์และปฏิบัติตามมาตรการของทางภาครัฐนะครับ สามสิบ วันล็อกดาวน์เจ็บแต่จบนี่ก็โอเคครับด้านตำรวจสภ.เมืองสงขลาครับก็ได้คุมเข้มพื้นที่จุดเสี่ยงตามแหล่งท่องเที่ยวบริเวณชายหาดแหลมสมิหลานะครับห้ามประชาชนรวมกลุ่มเข้าไปทำกิจกรรมหรือการมั่วสุมกันในพื้นที่นะครับตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงตีห้านะครับ จุดที่มีการคุมเข้มล็อกเวลาห้ามเข้าก็ได้แก่ หาดชลาทัศน์ตลอดแนวถนนซ้ายขวาครับตั้งแต่โค้งเก้าเส้งวงเวียนประติมากรรมคนอ่านหนังสือครับ สวนสองทะเลตลอดแนวถนนซ้ายขวาตั้งแต่ประติมากรรมหัวพญานาคจนถึงท่าแพขนานยนต์ครับหาดสมิลาตั้งแต่หลังโรงแรม บี พี จนถึงลานว่าวครับแหลมสนอ่อนหลังอควาเรียมสนามลานว่าวลานกิจกรรมสระบัวสวนเสรีตรงข้ามโรงแรม บี พี ครับและก็สวนสาธารณะเมืองสงขลานะครับนี่ก็คือภาพบรรยากาศที่ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราลงพื้นที่ไปติดตามมาให้ได้ดูกันนะครับตอนนี้ทุกคนต้องปรับตัวรับกับมาตรการล็อกดาวน์นะครับสามสิบวัน หลังจากนี้ครับ มาดูกันอีกทีนะครับว่า จะทำให้ยอดผู้ป่วยของสงขลาลดลงหรือไม่ครับ ทุกคนต้องร่วมมือกันแล้วครับ สงขลาสามสิบวันหลังจากนี้ ขอให้จบครับ